สวัสดีค่ะวันนี้พาพี่น้องมากิน ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านแตงกวาแตงไทยเนาะผักก็ส่วนหนึ่งก็เพิ่นแถมมาส่วนหนึ่งก็เป็นของอายเนาะ มักถั่วของแม่น้องโบเอามาเป็นถาดเลย พริก เมื่อกี้นี่บ่ได้กดจ้ะอายกินไปแล้วหลายเติบ อยากให้มันเข้ากันนะคะต้องกินกับพริกจี่เนาะ คำใหญ่ๆเด้อ อันนี้2ถุงถุงละ40 บาทจ้ะ ไผ่บแซ่บไอ้แซ่บแซ่บมาเด้อจ้ะ มันนี้กินเร็ว2 โมงคือเก่าแล้วเร็วอายมันนี้มีแพ็คของหลายขนาด กุ้ง ข้างนี้หวาน ข้างนี้เค็ม เอาเข้าไป ขอกินตีนก่อนนะคะ เตี๋ยวทุกก๋วยเตี๋ยวนี่มักกินเส้น เล็กแต่ก่อนมักกินเส้นหมี่เพิ่งมาเปลี่ยนเพราะว่าบางร้านนี่เส้นหมี่เพิ่นจะเหนียวนุ่มอันนี้ก็เหนียวนุ่ม พริกจินดาเนี่ย มันจะไม่เผ็ดตอนกินนะหลังจากเผ็ด หลังจากกินอะ เหงื่อแตกพะ รส ลืม ปลดกระดุม <laughs> บ่ได้นะ ไม่งั้นกินได้ไม่เยอะ กินนี่แล้วอีกรอบหนึ่งก็อายนี่ อีกรอบหนึ่งก็ประมาณทุ่มหนึ่งอายนี่บดีอย่างหนึ่งอายบ่กินข้าวเช้า เพิ่นให้หลาย เดี๋ยวที่จะให้อายน่ะ ไปรีวิวร้านค้า ไม่ใช่ร้านค้าร้านอาหารเพราะว่าน้องอายกินอร่อยเพราะว่าอยากให้ไปรีวิวคือเนาะถ้าไปรีวิวปุ๊บนี่ ร้านแซ่บฮักว่าแซ่บแม่นบ่ถ้าร้านบ่แซ่บนี่เขาสิว่าแซ่บก็บ่ได้แล้วอายก็เลยคิดว่ามันเป็นการทำลายเพิ่นหั้นนะ แล้วก็เลยบ่อยากไปรีวิวในร้านซื้อมากินดีกว่าเนาะถ้าสมมติร้านใดแซ่บเขาก็บอกเลยคือในร้านแตงกวาแตงไทยนี่มันแซ่บเขาก็บอกว่าแซ่บร้านจุลีน่ะแซ่บเขาก็ว่าแซ่บเนาะ แล้วถ้าสมมติว่าร้านไหนบ่แซ่บเขาก็บ่ปากแบบนี้นะ แต่ถ้าสมมติเราไปนั่งในร้านนี่เขารู้นะว่าร้านไหนไอ้ก็เลย บ่อยากเฮ็ดคลิปรีวิวการกิน ร้านแซ่บก็โอเคอยู่ แต่ร้านที่เขาบ่แซ่บมันก็คือค่าเขาเจ้าทางอ้อมนะ ยิ่งถ้าเรามีคนติดตามเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งเหมือนฆ่าเขาเจ้าแบบนี้นะทางที่คือแบบ ไม่ต้องทำดีกว่า เฮ็ดเล็บสีนี่แหละเหมือนแบบว่าสาวสุขภาพดีเลยเนาะ บ่ต้องแลบ กระเล็บชมพูอองตอง เผ็ดอยู่ได้เนาะ อีนาง กัดเล็บเจ้าของ คำโตๆนะคะ เริ่มแน่นแล้วมันแน่นได้จังได คำค่อยกินเบิ่งเนี่ยใหญ่ๆมันจะสะใจดี ยัด มีเม็ดหนึ่ง <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ ดีแต่เจ้า มีคู่ครองแล้วเนาะ ถ้าเจ้าบ่มีคู่ครองนี่แม่ย่าฮับเจ้าบ่ได้แน่นอนกินเป็นกระโตกไป กินเป็นถาดนะ อร่อย ของแม่น้องโบ แบ่งให้ตลอด ชีวิตจริงก็บ่ได้กินเป็นกระโตก อันนี้มันเป็นการกินโชว์เด้ซ่าเนาะ กินเป็นกระโตกตั๊ว แต่ข้อยก็บ่ย้านอ้วนเด้ ข้อยมีตัวช่วย ข้างหลังข้อย หมูข้อยก็ถ่าแพ็คค่ะ อันนั้นอีกห้าหกห่อ พริก อิ่มแล้วบัดนี้ พอเนาะ แพ็คของได้บัดนี้ กินหลายก็ขี้คร้านอยากนอน สำหรับวันนี้นะคะ อายก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาเบิ่งอายกินก๋วยเตี๋ยวไก่ให้เบิ่งนะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้อายเสมอมาเด้อ ตอนนี้ก็เผ็ดอีกแล้วจ้ะ ลิ้นชาแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย